การต่อสู้ของสัตว์สองชนิด ระหว่างเจ้าพังพอนและเจ้างู ที่ดูเหมือนว่าพวกมันจะเป็นคู่ปรับตลอดกาล แต่เมื่อการต่อสู้จบลงส่วนใหญ่จะเป็นเจ้างูที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปซะมากกว่า ทุกคนอยากรู้ไหมคะ เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้น และอยากรู้หรือไม่ว่ามันเป็นอริกันจริงไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ไอริสจะพาไปรู้จักกับเจ้าพังพอน สัตว์ขนาดเล็กคล้ายกระรอก แต่ขอบอกเลยนะ ว่ามันเอาชนะเจ้างูได้อย่างง่ายดาย เพราะอะไรกันนะ เราไปรู้จักกับเจ้าพังพอนกัน พังพอนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก โดยทั่วไปจะมีลำตัวยาว มีเล็บที่แข็งแรงและแหลมคม หางเป็นพวง ส่วนใบหน้าแหลม ในปากมีฟันแหลมคมประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ซี่ และหูสั้น พังพอนส่วนใหญ่มีขนที่หยาบสีน้ำตาลหรือสีเทา ในบางชนิดจะเป็นขนสีอ่อนและมีลายปล้องสีคล้ำ พาดเป็นลายขวางหรือลายตั้งเป็นทางยาว พังพอนจะพบเป็นคู่หรือเดี่ยว หรือพบได้เป็นกลุ่ม ชอบกินสัตว์ฟันแทะ งู ไข่นก ลูกนก และสัตว์ขนาดเล็กอื่นๆ ออกหากินทั้งเวลากลางวันและกลางคืน พวกมันมีฤดูผสมพันธุ์ที่ไม่แน่นอน ออกลูกครั้งละ สองถึงสี่ ตัว พังพอนเป็นสัตว์กินเนื้อที่บางครั้งก็ชอบล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเอง มองดูดีๆ รูปร่างมันจะคล้ายกับกระรอก ตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย มักอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้า ชายป่าใกล้หมู่บ้าน ชอบอยู่ในโพรงดิน พุ่มไม้หนาทึบ หลบอยู่ใต้หิน ลักษณะพิเศษของเจ้าพังพอนเป็นสัตว์ที่สามารถพองขนเพื่อขู่ศัตรู เจ้าพังพอนกับงูพิษที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี อย่างงูเห่าและงูจงอาง เจอกันเป็นไม่ได้ต้องมีการปะทะกันตลอด พังพอนมีวิธีสู้และล่างูที่มีพิษ โดยการวิ่งรอบคู่ต่อสู้ มันจะอยู่ให้ห่างจากระยะที่งูจะฉกถึง และจะพองขนให้ตั้งขึ้น ทำให้ขนาดตัวใหญ่ขึ้น เหมือนเป็นการพรางตาคู่ต่อสู้ ทำให้งูฉกไม่ถูก เมื่อฉกไม่ถูกหลายๆครั้งเข้า ทำให้ปริมาณพิษที่ออกมาน้อยลง แล้วมันก็ค่อยรอจังหวะที่งูเผลอกระโดดเข้าไปกัดหัว หรือหลังคองูพิษเหล่านั้นได้ ถึงแม้ว่าพังพอนจะเสียเปรียบงูทั้งขนาดตัวและการที่มันไม่มีพิษ แต่มันมีความกล้าหาญและอาศัยความคล่องตัว ว่องไว รวมทั้งพลังการกัด ทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ไป และเปอร์เซ็นต์การชนะของพังพอนก็มีสูงมากอีกด้วย ในร่างกายของพังพอนมีตัวรับอะซิติลโคลีน ที่ช่วยป้องกันและต้านพิษงูในปริมาณเล็กน้อยได้ แต่ถ้ามันหลบไม่ดี หรือได้รับพิษในปริมาณมากๆ มันก็อาจจะตายได้เหมือนกัน ซึ่งพังพอนที่ตายส่วนใหญ่จะตายเพราะกินพิษของงูเข้าไป ถ้ามองตามความเป็นจริงแล้ว พวกงูจะหลีกเลี่ยงในการเผชิญหน้ากับพังพอน แต่ถ้าจนมุมจริงๆ พวกมันถึงจะสู้ ที่พวกมันสู้กันบ่อยๆนั้น เป็นเพราะมันเป็นอาหารซึ่งกันและกัน งูเป็นอาหารของเจ้าพังพอนตามธรรมชาติ ส่วนงูเมื่อเจอเจ้าพังพอน ลักษณะนิสัยของงูต้องป้องกันตัวอยู่แล้ว เพื่อไม่ให้ตกเป็นอาหารของเจ้าพังพอน เพราะเหตุนี้ยังไงล่ะ เจ้าสัตว์สองชนิดนี้จึงกลายเป็นคู่ปรับกัน นอกจากจะต่อสู้กับเจ้างูแล้ว พังพอนมันยังต่อสู้กันระหว่างพวกเดียวกันอีกด้วย ไม่ได้ต่อสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง แต่มันถึงขั้นยกพวกตีกันเลย ด้วยเหตุนี้ที่ทำให้ดอกเตอร์เฟย์ทอมสัน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเอ็กเซเตอร์ ได้เดินทางไปตามท้องถนนในประเทศยูกันดา เพื่อศึกษาพฤติกรรมยกพวกตีกันของพังพอนที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง จากการสังเกตเขาได้คาดเดาว่าสาเหตุของสงครามแก๊งพังพอนนี้ น่าจะเกิดจากการที่มีพังพอนจากแก๊งหนึ่งเข้าไปทำร้ายลูกพังพอนของอีกฝ่ายจนตาย รวมถึงพบรักและผสมพันธุ์ข้ามกลุ่มด้วย ซึ่งดอกเตอร์เฟย์ก็ได้บอกว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ชัยชนะของแต่ละแก๊ง จะเป็นตัวบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและความสามัคคีในแก๊ง โดยจะทำให้แต่ละแก๊งสามารถเข้าถึงทรัพยากรอาหารได้ นั่นรวมถึงการสืบพันธุ์ของแก๊งด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นนักวิจัยยังพบข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า พังพอนที่กำลังตั้งครรภ์จะไม่เข้าร่วมในสงคราม พวกมันจะหลบตัวออกมาเพื่อที่จะได้คลอดลูกพังพอนออกมา และช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับกลุ่มในอนาคต หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของ Iris ด้วยนะคะ